ขอชิมก่อน เอาละเอาละเอาละ
หลังจากที่ เราคุยกับ คุณสฟิงค์นะคะ เป็นเวลา สองสามวันและว่าเราจะรับน้องมา คุณสฟิงค์คะอยากสอบถามคุณสฟิงค์ค่ะว่า โอเคไหมคะกับการรับ น้องแมวมาอยู่ด้วย คุณสฟิงค์คะ โอเคไหมคะ โอเคไหม โอเคไหม อยากมีน้องมาเล่นด้วยไหมเหงาไหม อืมจริง อืม เหงาเนาะก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับน้องใหม่ น้องแมวใหม่นะคะมา ก็คือเราสอบถามไปแบบหลายเดือนและตั้งแต่มีนามั้งแล้วก็รอเขาตอบแต่ว่าก็เหมือนลืมๆไปแล้วจนเมื่อไม่นานมานี้นะคะเขาตอบมาว่า ยัง น้องแมวยังอยู่นะแล้วก็ยังไม่มีคนดูแล ก็เลยไปรับน้องมาดูแลนะคะแล้วก็ เราตั้งชื่อน้องว่าน้องซัมเมอร์นะคะก็คือน้องอ่ะมาในช่วงหน้าร้อนพอดี
อาจจะใช่มีตัว เอ็ม เหมือนกัน
<laughs> อืม หนูเป็นพ่อกับแม่ซัมเมอร์หรือเปล่าคะ หืม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องจะน่ารักขนาดไหนนะคะ เพิ่งอาบน้ำเมื่อวาน
ใครนะคะที่กำลังจะรับน้องแมวจรมาเลี้ยงที่บ้านนะคะ ก็อย่างแรกเลยถ้าเรามีแมวตัวแรกอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย ก็คือเขาจะยังเจอกันจังๆไม่ได้ ถ้าเราเอาเข้ามาคือเหมือนเขามีกลิ่นอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจากที่ดูมาใน YouTube หรือว่าเอ่อฟังจากคุณหมอมาเขาก็จะบอกว่าให้แยก เอ่อแมวตัวเก่าที่บ้านเรากับแมวตัวใหม่ที่เราเพิ่งรับมานะคะ เพื่อป้องกันโรคด้วยเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแมวที่เราเอาเข้ามาเป็นแมวจรเนี่ย เขาจะมีโรคติดตัวมาหรือเปล่า ประมาณแบบสักอาทิตย์นึงให้อยู่แยกกันก่อนนะคะ อาจจะให้เห็นแบบวันละสัก ห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาได้เห็นหน้าได้ได้กลิ่นกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น้องตัวใหม่นะคะ ลองไปหาคุณหมอดูก่อน ไปเช็คว่า เฮ้ย น้องเขามีโรคประจำตัวติดตัวมาหรือเปล่า หรือว่าเห็บหมัดอะไรอย่างเงี้ย เขาได้รับการรับยาหรือยัง หรือว่ามีการฉีดวัคซีนหรือยัง ซึ่งน้องซัมเมอร์เนี่ยก็คือเรารับมาแบบเขาอายุประมาณแค่ สามสี่ เดือน ก็คือยังไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยเนาะ แล้วก็ถึงกำหนดฉีดยาแล้ว แต่ว่าคุณหมอเนี่ยก็บอกว่าให้เขาอะรอสักหนึ่งอาทิตย์ในการแบบปรับตัวกับบ้านเราให้ได้ก่อน แล้วก็ปรับตัวกับสฟิงค์ให้ได้ก่อน ทำให้เขาแบบโอเคใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยก่อนนะคะ ถึงจะ เอ่อมาฉีดวัคซีนเป็นวัคซีนตัวแรกได้เนาะ ตอนแรกอะมาอยู่สัก สองสาม วันก็เริ่มแบบมีความ เอ๊ะ เขากินอาหารเยอะไปไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาเนี่ยกินอาหารของสฟิงค์อะหมดเลย กินเร็ว กินเยอะ แล้วก็แบบวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็เห็นว่าเขาอะแบบอ้วกออกมา แต่ว่าเราอะก็ตอนแรกคิดว่าอ้วกครั้งแรกคือแบบว่าเขากินเยอะไปอะไรเงี้ย มีอ้วกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มี อึที่เหลวด้วย ก็เลยแบบเฮ้ยหรือว่ามันแปลกๆ ยังไม่ได้พาไปหาหมอเลย คุณหมอนะคะ คุณหมอก็ตรวจเช็คเจาะเลือดต่างๆอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็พบว่าน้องเนี่ยเป็นโรคหัดแมวนะคะ ซึ่งอันตรายมากๆเลย ใครที่พาน้องแมวจรเนี่ยเข้าบ้านมา ก็ต้องพาไปตรวจจริงๆนะ มันสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยได้รับมาเองหรือว่าติดกันจากแมวที่อยู่กับเราหรือเปล่า มันเป็นโรคที่ค่อนข้างร้ายแรงนิดนึงสำหรับแมวนะคะ ก็ใครที่รับแมวจรมาอยากจะให้ ไปปรึกษาคุณหมอไปให้คุณหมอตรวจเช็คร่างกายก่อนตั้งแต่แรกเลยก็จะดีมากๆเลยเนาะ ก็ และก็ถ้าใครที่รับเขามาแล้วมีน้องแมวอยู่ที่บ้านอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะเข้ากันได้สักทีนะคะ ต้องให้เวลาเขานิดนึง เพราะว่าเขาก็เหมือนเคยเป็นที่หนึ่งมาตลอดเนาะ น้องแมวที่อยู่ที่บ้านอ่ะ ก็แบบ มีความขู่กัน จ้องจะตบกันอยู่สักพักหนึ่งเลย ซึ่ง เป็นเวลาประมาณสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์แล้วนะคะ ตอนนี้ที่อัดเสียงเนี่ยก็คือน้องอ่ะก็ยังมีความแบบ เกรงกลัวกันอยู่ มีความแบบ อยู่ใกล้กันมากไม่ค่อยได้ แต่ก็เริ่มดมกลิ่นกันแล้ว แล้วก็มีการแบบตบกันบ้างเล็กน้อย มีน้องเล็กเนี่ยก็คือตบกลับด้วย แต่ก็คือเป็นการตบแบบเล่นกัน ไม่ได้ ไม่ได้เป็นการตบแบบง้าง แบบง้างกรงเล็บออกมานะคะ ก็โอเคประมาณนี้แหละ คือเราอยากเอามาอัปเดตว่าถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่กำลังมองหาน้องแมวจร หรือว่าอยากจะรับอุปการะน้องแมวมาเลี้ยงอ่ะ ก็ถ้าใครมีแมวอยู่ที่บ้านแล้ว กลัวว่าเขาจะไม่เข้ากันเนี่ยก็ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เขาก็จะแบบขู่กันหรือว่ามีความเครียดในตอนแรก แต่ว่าเราก็ต้องพยายามแบบพาเขามาเจอกันบ่อยๆ ทำให้เขาค่อยๆเข้ากันได้มากที่สุดนะคะ ก็ตอนนี้เราก็หวังว่าเขาจะกลายเป็น พี่น้องกันหรือเป็นแม่ลูกกันหรือเป็นอะไรก็ตามนะคะ ทำให้เขารักกันเนาะ ก็รอดูว่า เดือนนึงผ่านไปเนี่ย เขาจะรักกันไหม แล้วก็อยู่ด้วยกันได้ไหมเนาะ เออก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สำหรับใครที่ เอ่อกำลังมีปัญหาเดียวกัน หรือว่ากำลังอยากจะรับน้องแมวมาเลี้ยงนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ดูแบบเพลินๆเนาะ วันนี้ Ruby the Journey ก็ขอลาไปก่อนนะคะ คราวหน้าจะพาไปไหนจะไปทำอะไร หรือว่าจะพาไปเรียนเยอรมันด้วยกัน ถ้าใครอยากเรียนเนี่ยก็ติดตามเลยเนาะ สำหรับวันนี้ Ruby the Journey ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย